สวัสดีครับผมแซมมาเจอทีเด็ดอีก1นึ่งคันนะครับผมเป็นรถที่ไม่น้อยที่สุดแล้วนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับเป็นตัว Toyota r e v o 4ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาเครื่อง2.8ตัว G นะครับ127แรงม้า4 4คนะครับจะบอกว่าคันนี้เลขไม่50,000ืเท่านั้นนะครับเลขไม่ห0,000ื่นเท่านั้นเลขไม่แท้เลขไม่จริงแน่นอนนะครับผมแซมเช็คในระบบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคันนี้แบตหมดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะออกรถเนี่ยเราเปลี่ยนแบตให้แน่นอนนะครับเลขไม่ห้าหมื่ปี18ราคา6 5 9 0น0าบาทเท่านั้นนะครับ6 5 9 0 0 0บาทเราจะบอกว่าคันนี้พิเศษตรงยางด้วยเห็นไหมครับเป็นยางแบบมัดนะครับนี่ไว้ไว้ลุย4คูณ4โดยเฉพาะเลยนะครับเป็นยางยี่ห้อของ m a x ซิตนะครับ m a x ซิตัวมัดตัวนี้ครับผม อย่างปี22นะครับเดี๋ยวแซมพาไปดูมาดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับ2 8 0 0ซีนะครับ,บ177แรงม้าเหมือนเดิมนะนี่ลังยังไม่ได้ล้างนะครับผมยังไม่ไล้างเดิมๆอยู่นะมาตรวจสอบฝากระโปรงหน้าสวยงามนะครับตรงแผ่นซับเสียงก็จะมีรอยดิ้หน่อยนะครับไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับตัวห้องเครื่องก็ยังสวยงามทั้งเดิม นี่แผ่นเพจก็สวยงามนะครับผมมาดูแก้มอ่ะสติกเกอร์นี่ก็ยังอยู่ครบๆนะนลองเปิดดูอึ๊บอ่ะเห็นไหมครับสวยงามมากๆนะไฟหน้าฝั่งซ้ายไม่เคยขยับนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว,ต,วตัวแอลคมๆอ่ะสังโฟกัสโอเคสติกเกอร์มอน้ําอยู่นะครับตัว R นี่ก็สวยงามคมๆนะดูเครื่องยนต์ครับ แห้งๆสวยงามนะครับผมฝากระโปรงฝั่งขวาไม่ขยับเช่นกันปั๊มโตโยต้ายังอยู่ครบปั๊มลมเบรก ebs สวยงามนะครับผมมาสติ๊กเกอร์ฝั่งนี้ฝั่งขวาก็ยังอยู่นะลองตรวจสอบดูนี่ครับสวยงามจริงๆหน้าเดิมๆเ,เลยคันนี้177แรงม้า4คูณ4 2,800cc นซีซีนะครับเป็นแบบ4ประตูไม่มีหลังคาแคลร่บอยนะครับ มาดู4ี่คูณสแท้ๆนะครับดูแคสซกิ๊บๆเลยเห็นไหมครับนี่ยังเห็นเลขแคสอยู่เลยนี่ครับยางมัดเราให้ตามนี้เลยนะครับผมสัปดาห์ที่40นะครับอ่ะสีด้วยยางปี2022โอ้โหคุ้มๆค,ครับคันนี้ไม่น้อยที่สุดสำหรับกลุ่มนี้แล้วครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวสันแจ้งทะเบียนก่อนเลยครับ 7ไก่เรือ213นะครับนี่ตัว G 7ไก่เรือ213นมะครับผมมาดูภายในกันนิดหน่อยน,นิดนึงนะครับผมแ,มแจ้งก่อนว่าคันนี้แบตมันหมดนะครับผมแต่ว่าแซมตรวจสอบเลขไม้์ข้างในแล้วเนี่ยเลขไม้์ประมาณ50,000นะ่นะนี่สำเนาเล่มปี18 177แรงมา้าส8 0 0ซีซีนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา5สปีด เหมือนเดิมครับหน้าจอระบบสัมผัสกล้องมองหลังแอร์ออโต้นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของการเช็คระยะสูตรล่าสุดเห็นไหมครับกันยาปีที่แล้ว66นี่ครับเช็คที่เลขใหม่อีกครั้งหนึ่งคือ5 0 0ห0ื่นแสดงว่าเลขใหม่ตอนนี้ไม่เกิน50,000แน่นอนหรือว่า40,000กว่ากว่านะครับผมคันนี้คือเลขไมลน้อยที่สุดแล้วนะครับสำหรับกลุ่มนี้4ประตูเกียร์ธรรมดา4 w h e e นะครับนี่ เบาไฟฟ้าด้วยนะครับพุสตสตาร์ทครบครบแนะนำมากมากครับคันนี้6 5 9 9 0 0บาทราคาปรับลดลงมาแล้วนะครับเกียร์ธรรมดา4 w h e e l นะครับก็จะมีตำหนิตรงนี้ไม่เรียกว่าตำหนิหรือเปล่าครับไม่แน่ใจมันจะมีเหมือนกับนี่ครับไอตัวเนี่ยมันจะต่อขึ้นไปในส่วนของตัวหลังคาเดี๋ยวแซมให้ดูนิดนึงนี่ครับ มันก็จะมีตรงเนี้ยเราแกะออกให้นะ,ะนี่ครับตรงนี้เราลอกออกให้นะครับผมเนี่ยครับนิดเดียวแค่ตรงนี้นะครับหลังคาก็สวยงามอยู่นะครับผมแค่นี้เองนอกนั้นพร้อมหล่อนะครับผมแล้วมีกันชนด้านหน้าอันนี้เราทําสีให้นะนิดเดียวอันนี้ยังตัวถังเดิมอยู่นะครับผมสวยจริงๆรงคันนี้แนะนําเลยนะครับผม4ี่คูณสี่หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเกียร์ธรรมดานะ ยางก็เอาไปตามนี้เลยจบจบไปนะครับหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทราคารวมแบตให้เรียบร้อยเลยนะครับผมกอทอนี้จําไว้เลยนะครับผมดูไว้เลยเจ็ดกอลสองหนึ่งสามหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมไว้แน่นอนครับที่นี่รถสวยๆอย่างนี้นะครับไปไว้แน่นอนใครสนใจรีบโทรหาแซมได้เลยนะครับ0ูนย์แปดหกสามห้าสี่สามหกเก้าสองครับผมศูนย์แปดหกสามห้าสี่สามหกเก้าสองนะครับผม 6 5 9 0 0 0บาทจบสดราคานี้เลยนะครับผมฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ